ครับ สวัสดีครับ พอดีเดินมาอีกหน่อยนึงนะครับผมก็มาเจอสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้หลายๆท่านอาจจะรู้จักกันดีนะครับผมในกลุ่มของยาบำรุงกำลังนะครับ แต่ว่าก็ในกลุ่มของ บำรุงกำลังนะครับผมก็จะมีมากมายหลายตัวนะครับผมสำหรับสมุนไพรนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น ไม้ ก็ไม่เชิงว่าเป็นไม้พุ่มนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไม้เถานะครับผมก็ตัวนี้ก็คือ อาจจะเป็น ไม้ พุ่มรอเรื้อยนะครับผม อาจจะหรือว่าจะเป็นไม้เถาก็ได้นะครับผมแต่ก็ แล้วแต่ว่าจะเรียกกันนะครับผมว่าเป็นพุ่มหรือว่าเป็น ไม้ต้นนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้นะครับผมถ้าเขาขึ้นแบบเดี่ยวๆนะครับ ก็จะ เป็นต้นขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าหากมี ต้นไม้หรือว่าอะไรที่อยู่ใกล้ๆเขานะครับผมเขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใบก่อนนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็คือใบของเขานะครับผม หลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของใบนะครับผม แต่ต้นนี้นะครับผมไม่มีลูกให้ดูนะครับผม พอดีไม่เจอต้นที่ติดลูกนะครับ ก็มีอยู่นะครับผมจะมีอยู่2ต้นนะครับผมแต่พอดีไม่ได้เดินไปฝั่งทางด้านนู้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ลำต้นของเขานะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นลำต้นของเขานะครับผม ก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับผม ยืนต้นขึ้นไปแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นไป ข้างบนนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น ไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เหมือนจะมีร่องรอยคน มาตัดไปนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นต้นเล็กของเขานะฮะ ที่แตกออกมาจาก กอใหญ่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะจัดอยู่ในยาบำรุงกำลังนะครับผมแล้วก็ ในยาเบาหวานก็มีนะครับผมแต่ว่าจะใช้เป็นส่วนของใบของเขานะครับผมที่จะไปใช้ใน ยาเบาหวานนะครับ แล้วก็จะมี ในตำรับของยาโรคไตนะครับผมบางหมอนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับผมที่เอาไปใช้ เป็นยาโรคไตนะครับผมแต่ว่าหลักๆก็คือจะ ใช้เป็นยากระใสนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมหรือว่าแก้ปวดเมื่อยนะครับบำรุงกำลังนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังจะใช้นะครับผมในเรื่องของ ยา นะครับยังไงก็ต้องขอประทานอภัยนะครับผม บางทีก็ จำไม่ได้หมดนะครับผม ก็เอาว่าเป็นคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมสำหรับสรรพคุณของเขาเนาะ แต่หลักๆตัวนี้ก็คือจะไปใช้ในเรื่องของบำรุงกำลังนะครับผม ของท่านชายนะครับผมหรือว่าท่านหญิงนะครับผม แก้อ่อนเพลียนะครับผม คลายเส้นนะครับ ตัวนี้ก็นะครับผมเอาไปเข้ารวมกับ สมุนไพรอื่นๆอีกมากมายหลายตัวนะครับผมอย่างเช่นเถาวัลย์เปรียงนะครับ เถาเอ็นอ่อนนะฮะแล้วก็รางแดงนะครับ พวกโคคานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเข้าร่วมกันได้นะครับผมก็จะจัดอยู่ในของ ยาบำรุงกำลังนะครับผมแต่ว่าบางที่ก็จะอาจจะเอาไปใช้ใน ตัวอื่นนะครับผมหรือว่า เป็น ยาตำรับอื่นนะครับ นี่นะครับผมก็จะ ให้ดู นะครับ ลักษณะของต้นของเขานะครับผม แถวนี้ก็จะมีเยอะนะครับ มีหลายต้นอยู่นะฮะแต่ว่าก็ ยังไม่เจอต้นที่ติดลูกนะครับผม แล้วก็พวกต้นเล็กๆเขาก็ยังจะมีอีกเยอะนะครับผม นี่นะครับ ครับสำหรับในวันนี้ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ